กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคะ 090-089-9995 ใครอยากลงโฆษณามาได้เลยนะคะอ่ะนี่ขนาดจบเวทีนางสาวไทยไปแค่วัน2วันเองเนาะ กระแส Miss Universe Thailand เนี่ยคนเข้ามาถามกันเยอะ แล้วก็มีการเปิดป้ายเปิดตัวกันแล้วนะคะว่าจะมาลงประกวด Miss Universe Thailand ซึ่งเป็นเวทีอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของจริงนะคะ อันดับหนึ่งของจริงนะคะไม่ใช่อันดับหนึ่งปลอมๆนี่อันดับหนึ่งของจริงเลยนะคะสำหรับเพจ Miss Universe Thailand ประกาศลั่นนะคะจะหน้าเก่าหน้าใหม่หรือทำหน้ามาใหม่หลายรอบมาได้หมดนะคะ เข้าสู่ข่าวสงครามนางงามกันแล้วล่าสุดนะคะเพจนี้เลยนะครับ Miss Universe Thailand มีการเคลื่อนไหวนะครับมีการแชร์โพสต์นะคะจะหน้าเก่าหน้าใหม่เปิดมาเลยเพราะจักรวาลเริ่มแล้วค่ะนะคะ เลิศค่ะนะคะ ทำให้แฟนนางงามต่างคึกคักกันนะคะมาลุ้นกันว่าจังหวัดไหนจะเป็นใครนะคะ คนเก่าจะ มาไหมนะคะอยู่จังหวัดไหนจะมีกฎใหม่ไหมสาวๆกลุ่มใหม่จะเป็นใครบ้างนะคะ ทางด้านชาวเน็ตเนี่ยนะคะเขามีคอมเมนต์ก็มีว่าคืนก็มีกระถามมาเยอะพี่แต่เขาบอกคนนั้นก็จะมาคนนี้ก็จะมาถ้าฉันบอกว่าหน้าแก่ต้องไปทำให้หน้าดูเด็กถ้าฉันก็บอกว่ายังไม่สวยก็ต้องไปทำให้ตัวเองสวยนะคะเพราะว่าการประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยนะคะเราวัดที่โครงสร้างแล้วก็ความสวยแล้วบางคนก็บอกเขาพูดภาษาอังกฤษได้ดิฉันบอกเลยนะคะว่า Miss Universe Thailand ผู้เข้าประกวดทั้งหมด 50% เนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้หมดค่ะไม่ต้องมาบอกค่ะนะคะ ทางด้านชาวเน็ตเขามีคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ <laughs> ก็แล้วแต่นะคะ3,500นะคะ เวทีให้โอกาสคนหลายแบบเริ่มเลยรอจ้านะคะเม็กซิโกต้องอายกันนะคะ มีจังหวัดไหนให้ลิต้าลงบ้างคะ ใครแน่จริงเปิดไปเลยเปิดเร็วยิ่งได้พื้นที่สื่อเยอะถูกต้องนะคะเทศกาลแฟนคลับตีกันกลับมาอีกแล้วนะคะเมื่อวานนี้เขาบอกว่าหลายคนก็จะมากันเนาะหลายคนก็จะมากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะโดยเฉพาะคนนี้หนึ่งในนั้นก็คือน้องหมิวลลิตา ภรรยาของกันจอมพลังเขาบอกว่าจะชิงตั๋วไป Miss Universe นะคะเปิดตัวอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับนะคะตัวแทนนะคะเพื่อนหญิงนะกันตัวแทนเพื่อนหญิงนะคะนั่นก็คือน้องหมิวลลิตาอดีตนางงามพันเวทีดีกรีตำแหน่งทุกที่ที่ไปประกวดนะคะซึ่งปัจจุบันเธอเนี่ยก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเป็นภรรยาคนสวยของน้องกันจอมพลังนะคะออกตัวชัดเจนแล้วว่าปีนี้เนี่ยขอสู้ศึกนะคะชิงตั๋วจักรวาลในนามสายสะพายไทยแลนด์นั่นเองคุณผู้ชมขานะคะปัจจุบันหมิวทำงานเพื่อสังคมเคียงคู่กับสามีไปทุกที่ที่ช่วยเหลือผู้คนนะคะรับรู้ร้องทุกข์นะคะต่างๆลงพื้นที่บอกเลยว่าประสบการณ์ชีวิตในการทำงานเพื่อสังคมของเธอเนี่ยไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน ประกอบกับความสวยความสาวความหวานความฉ่ำนะคะที่ยังคงประจักษ์ในตัวของผู้หญิงคนนี้อดีตเธอเคยเป็นนางงามพันเวทีนะคะที่ไปเวทีไหนก็จะมีตำแหน่งนะคะ การหวนคืนสู่วงการนางงามอีกครั้งนะคะหมิวมีบางสิ่งที่อยากจะออกมาพูดเพื่อสังคมเชื่อว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่เข้าประกวด Miss Universe Thailand และก็น่าจับตามองด้วยเช่นกันและถ้าเกิดกูตัดสินไปแล้วหมิวไม่เข้ารอบแล้วกันจอมพลังก็จะมาฟ้องพวกกูไหม <laughs> เต๋าตีแต่งตือจะโดนไหม รวบเต่ากันหมดเลยอ่ะ เต๋าตีแต่งตือจะโดนไหมเนี่ยนะคะ มากันอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมนะคะเธอชื่อน้องมุกใช่ไหมคะ กานต์ฤทัยนะคะไปให้สุดและหยุดที่มงจักรวาลนะคะล่าสุดนะคะน้องมุกนะคะเปิดตัวอีกหนึ่งคนกับการประกาศนะคะหน้าเพจของตนเองว่าบอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ใช่การจากลาที่ถาวรนะคะ นะคะน้องมุกนะคะเขาบอกว่านี่เลยนะคะ อ๋อมุกแกไปทำให้หน้าดูเด็กก่อนเพราะว่าหน้าแกดูมีอายุไปนิดนึงแกทำให้หน้าแกดูสาวกว่านี้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวแกมาใหม่ได้ลูกนะแต่ลงได้อยู่แล้วนะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีมุกเนี่ยเป็นสาวคนนี้มีความสามารถรอบตัวเธอเคยเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินดังแห่งหนึ่งนะคะทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ต้องพูดถึงนะคะน้ำไหลไฟดับทักษะในการเป็นพิธีกรเวทีเล็กเวทีใหญ่เธอก็ไปได้หมดนะคะทั้งยังมีทักษะในการเป็นนางแบบมาด้วยนะคะสาวคนนี้ไม่ธรรมดานะคะและการที่เธอตัดสินใจมาประกวด Miss Universe Thailand ครั้งนี้เชื่อว่าอะไร นะคะจะมีเซอร์ไพรส์กับแฟนนางงามหรือเปล่าก่อนมาเอาหน้าเด็กทำให้ตัวเองดูเด็กลงนะคะ ทำให้ตัวเองดูเด็กลงนะมุกนะคะแล้วมาแล้วก็เจอกันนะลูกนะ นะอันนี้แม่บอกเคล็ดลับไปแล้วนะทำให้ดูเด็กลงนะคะเพราะว่าอันเก่าเนี่ยมันยังดูเป็นอันป้าไปนิดนึงอันนี้มาแล้วมันต้องให้เด็กกว่าอันเก่านะคะมีสิทธิ์ทุกคนค่ะ มีสิทธิ์ทุกคนเราเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับสาวๆไม่ว่าจะเป็นสาวอายุเท่าไหร่เนี่ยก็มาได้หมดนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่า ผู้หญิงที่เคยผ่านการแต่งงานหรือหย่าร้างมาก็มาได้หมดนะคะแล้วก็ผู้หญิงที่ มีความฝันอยากจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเห็นเขาบอกก็มากันเยอะเหมือนกันนะคะก็มาได้นะคะก็ลงจังหวัดปีนี้ขอให้ครบ77จังหวัดนะ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าแอนโทเนียโพซิล รองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งเขาทำมาตรฐานไว้สูงมากมาก็มากันให้ครบนะคะมาก็มากันให้เต็มที่แล้วก็เตรียมความพร้อมมา อย่าไปตื่น เต้นตกอกตกใจใครติอะไรก็รับฟังนะคะใครติใครอะไรก็รับฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเอาไปปรับปรุงแก้ไขนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand นะคะเวทีอันดับหนึ่งซึ่งไม่สามารถที่จะมีใครล้มได้นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะนะคะพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ